ฟังประวัติจากหอปู่นาคนะครับ อาจารย์ว่าเป็นมาจั่งใดครับ
ประวัติหอปู่นาคไหมคะที่
ประวัติที่หอปู่นาค เอาแต่เริ่มต้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเริ่มต้นนี้ แต่กี้นี่ <coughs> ก็เดินจงกรมปฏิบัติอยู่วัดนี่แหละ แต่ว่าบัดทีนี้ <coughs> ก็เลยคิดอยากเฮ็ดให้เฮ็ดหลุมขยะ ก็เลยให้เด็กน้อยประมาณ 7-8 คนเกือบ 10 คนนั่นล่ะ ขุดหลุมนะลึกประมาณ <coughs> เกือบเมตรกว่าๆนี่ล่ะ ประมาณเมตร 50นะขุดลงไปได้ไปพ้อรู ได้ไปพ้อรูอยู่ทางใต้รูเหลี่ยมโม่งๆนั่นล่ะที่ว่าน่ะนะมีน้ำฮองก็เลยเอาไม้แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปลึกๆแหน่แต่ว่ามันก็บ่สุด <coughs> ก็เลยเอาไม้ออกนะเอาไม้ออกมาพอเอาไม้ออกมาปุ๊บก็เลยให้เด็กน้อยถม ตกยามมื้อคืนมาจั่งฝันเห็นนะมันบุ่มขึ้นจากใต้พื้นดินนี่ล่ะใต้กุฏิเนี่ยขึ้นมาพอขึ้นมาปุ๊บเพิ่นก็ได้บอกว่าอยากได้หม้องอยู่
อื
<coughs>
ม
แต่ว่าก็นั่นแล้วก็บ่เชื่ออีกคือเก่า <laughs> คิดว่าเจ้าของฝันนั่นนะเพราะว่าคิดว่าเจ้าของฝันก็เลยเสยไปมาอีกปีหนึ่ง <coughs> ก็ฝันอีกเพิ่นก็มาบอกอีกผู้เก่านั่นแหละก็คือเก่าคือเก่าจั่งใดคือว่าบ่เชื่อฝันเสย ปีที่สามบัดทีนี้ให้คนมาบอกเลย <laughs> เพิ่นให้คนมาบอกว่าอยากได้หอเฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นก็เลยเว้ากับเพิ่นเว้าจมปากจมคอเว้าขึ้นมานี่ล่ะว่า อยากได้ก็บ่ยากซั่นดอกว่าแต่มีเงินเดี๋ยวนี้บ่มีเงินเด้อซั่นดอกว่าสิเฮ็ดหอเฮ็ดหยังว่าแต่มีเงินได้โลดดอกเว้าจบปุ๊บมาอีกมื้อหนึ่งนี่หมู่นำกันอยู่กรุงเทพเพิ่นก็เลยโทรมา <coughs> ว่าอยู่สิว่าถามว่าอาจารย์นั่นดอกพระอาจารย์อยากสร้างหยังบ่ซั่นดอกว่า ผมสิถวายว่าซั่น
อืม
อยู่สิก็โทรมาเอ้าเขาก็ว่าเอ้าสิเฮ็ดอีหลีบ่ว่าซั่นดอกสิถวายอีหลีบ่ล่ะครับครับครับอยากสร้างหยังบอกผมโลดผมสิเฮ็ดให้ดอกว่าซั่นก็เลยได้เฮ็ดซั่นเด้เฮ็ดหอปู่นาคตะกี้ว่าแม่นหอจั่งซี้ดอกเป็นหอน้อยๆหอน้อยๆ
จ้ะ
<coughs> แล้วก็ตั้งอยู่ที่พื้นนะ
อืม
บัดทีนี้เอาไปเอามาก็เลยคิดเอ้ยอยากอันนั้นอยู่เดะอยากเฮ็ดหอมาให้เพิ่นจักหน่อยอยู่ซั่นดอกว่าเฮ็ดจั่งใดน้อแล้วก็เลยเว้าไปเว้ามาก็เลยเงียบไปโดนเติบบัดทีนี้มันมีลูกเต้าเหล่าหลานอยู่บ้านนี่แหละเขาไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นบัดทีนี้เขาเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นบ่ทันอันนี้เดะเขาบ่ทันรู้จักเพิ่นที่รู้จักของเพิ่นปานใดนะเกิดอุบัติเหตุเขาเจ้าก็เลยอันนี้เสียชีวิตได้เสียชีวิตปึ๊บ เพิ่นเสียชีวิตลงมาเขาก็เลยได้เงินน่ะได้เงินมาจากทางเจ้านายเขาเจ้าอยู่ทางพุ่น <coughs> พอดีได้เงินมามันก็เป็นเงินประมาณ 7-8 ล้านพุ่นล่ะ
ครับ
งานหลายบัดนี้เพิ่นก็เลยคิดอยากนะเฮ็ด กุฏิให้พระหม้องอยู่หม้องเซาให้พระอยู่วัดนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน คุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็เลยแนะนำบอกว่าอยากเฮ็ดหอปู่นาคซะว่าซั่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดงามๆให้เพิ่นว่าซั่นก็เลยได้เฮ็ดขึ้นมาจากคุมื้อนี้ล่ะ
ครับ
<coughs> นะ นอกนั้นมีอันใดอีกบ่
มีหยังสิถามอาจารย์บ่
นี่
อืม
ค่ะ
อืม
คือจะถามว่า เพิ่นก็ให้แนวทางมาเรื่อยๆอยู่บ่ค่ะอาจารย์
แนวทางของเพิ่นนี่เว้าเรื่องตรงนี้มันอยู่นำซิมคนเด้อคันว่าสิถูกก็ของเพิ่นนี่ บนล่างเพิ่นก็ให้ นะโปะเลย
เฮาไปขอเอาบ่ค่ะ
ฮะ
เฮาไปขอพรเอาบ่ค่ะหรือว่าบน
ก็แต่สิแม่นลักษณะจั่งซั้นล่ะเพราะว่าซะส่วนใหญ่สิบ่มีการไปเว้าให้บ่ให้พระบ่มีไปเว้าคือมีแต่คนเขาไปร้อยเว้ากันเอาโลดจั่งซี้นะ
อืม
โอ้เฮาไปขอเอา
อืม
แม่น
เขาเจ้าไปขอเอาเขาเจ้าก็ได้เรื่อยๆแล้วเขาเจ้าก็มาเฮ็ดมาสร้างให้เพิ่นเลยบ่ค่ะ
อืม อืมเพิ่นก็มีเทิงไปขอเกี่ยวกับเรื่องพวกการงานแหน่พวกสอบ ข้าราชการสอบพวกครูไปเมืองนอกเฮ็ดงานอันนั้นอันนี้แหน่ขอโชคขอลาภขอน่ะก็มี
จ้ะ
คือกัน มีเบิดคุแนวคือกันเพิ่นก็ ที่ว่านั่นล่ะเพิ่นก็ดลให้คันว่าอันนี้แล้วมันเพิ่นก็บ่เหนือไปว่านั่นก็เพิ่นก็ เอาให้คือกันตรงนี้
จ้ะ นี่ก็คือว่าเพิ่นให้แนวทางมาอยู่แต่ว่าเพิ่นไปขอไผขอมัน
ขอเอา
แม่น
ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็มาบอกพระอาจารย์ว่าจะสร้างอีหยังบ่จั่งซี้บ่ค่ะ
ค่ะ
เขาจั่งสิมาทานมาหยังนำ
อื
ตรงนั้นอันนี้เราก็
อืม
ม
มารู้จักก็ตอนบัดเขามาทานนั่นล่ะ
อ๋อมาจักตอนเขาท่าน
มารู้จักบัด
เออ
เฮาสิบ่ได้ไปเบิ่งหอปู่
ตอนเขาเจ้าทาน
แต่ส่วนใหญ่
นาคบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกอยู่หั้นแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกไข่
อืม
ไข่มีพวงมาลัยบายศรี
อืมที่เพิ่นบนกัน
ที่เพิ่นอันนี้ ที่เขาเจ้าบนกันแล้วสำเร็จพวกการงานพวกอันนั้นนี่จั่งซี้นะแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนี่ข้อยก็บ่ทันอันนี้เพราะว่าว่าง่ายเนาะอยู่ฝั่งนี้อีหลี
ค่ะ
คือเฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ทางพู้น
จ้ะ
แต่ว่าแนวทางตรงนี้ต้องไปสืบเสาะเอาอีกจักหน่อย
จ้ะ
เพราะว่าไทบ้านก็จะบ่ได้บอกเราเลย
คือเพิ่นชื่อปู่นาคหยังก่ออาจารย์
จ้า
เอิ้นแต่กี้ว่าเอิ้นปู่นาคแหละแต่ว่าตามที่เพิ่นอันนี้มาสัมผัสได้มาก็ว่าเพิ่นว่าน่าสิเป็นหลวงปู่ดำแสง
ปู่ดำแสนสิริบ่จ้า
อืมปู่ดำแสนสิริจันทร์
น่าจะเป็นลักษณะหลวงปู่ดำแสนสิริจันทานาคราชประมาณนี้
อื มค่ะ
อืม
นะในเครือข่ายตรงนี้
จ้ะบัดนี้ก็สิขออนุญาต
เฮาสิไปเบิ่งหอปู่นาคเด้อค่ะปู่ขออนุญาตปู่
พาอาจารย์ไปพา FC ไปเบิ่งหอปู่นาคเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ตามสบายเลย
เอาวันนี้เจตูเฮาสิไปเบิ่งหอปู่นาคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะหอปู่นาคทั้งด้านพุ่นเนาะ
สวัสดีอาจารย์โอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวัน
ค่ะ
มีน้อยบ่กัน
นี้ก็ ติดตามเดี๋ยวหน่อยอีกประมาณได้ไป3 โมงเด้อ
ลงง่ายกู
ครับผม
ค่ะ รอสักครู่เด้อค่ะแอดมินสิพาย่างไปเบิ่งหอปู่นาคเด้อค่ะซึ่งวัดแห่งนี้คนกะที่มานี่กะจะมีปาฏิหาริย์หลายอย่างเนาะค่ะ บางท่านก็เห็นแม่ยิ่ง คนที่มาจำศีลอยู่นี่จะเห็นแม่ยิ่งค่ะ ยืนอยู่ก็มี แต่ทั้งแต่กับบ่มีไฟยืนได้ค่ะ FC อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ แอดมินจะพาไปเบิ่งหอปู่นาค ซึ่งหอแห่งนี้ ชาวบ้านเพิ่นมาขอโชคขอลาภแล้วเพิ่นสำเร็จ เพิ่นมาขอแบบปู่บ่ฮู้เด้ค่ะ เพิ่นมาขอแบบปู่บ่ฮู้ มาฮู้อีกเทื่อคือว่าตอนเพิ่นมาแก้เนาะค่ะเนาะ บางคนก็ว่าเป็นตำนานเมืองแม่หม้ายเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณนะคะบางคนเพิ่นก็มาเจอ ปาฏิหาริย์ เจอกันหลายคนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะด้านหน้านี่จะเป็นหอปู่นาคเลยค่ะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งดวงนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ
แต่ว่าแนวทางที่ได้มา
หอตรงนี้ละค่ะที่ เพิ่นได้สร้างขึ้นมาเนาะตามนิมิตความฝันของ อาจารย์พระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าเด้อพี่จอย
เพิ่นได้
หรือว่า
มีเพิ่นนิมิตฝันนะคะที่แรก
แชร์ให้นะ
ว่ามีคนมาบอกว่าสร้างหอให้แน่ว่าซั่นค่ะ
เออ
แต่ก็มีคนโชคดี มา
ปู่นาค
ถูกหวยนำละกะเพิ่นก็ได้มาสร้างให้เนาะค่ะเนาะตามนิมิตฝันอาจารย์เนาะค่ะ
โอ
เดี๋ยวเพิ่นล็อกว่าเนาะนี่เดี๋ยว
้ ที่สิได้ ไปโอ้เก็บถูกคนที่ลูกแต่เบิกทรัพย์
ค่ะ ค่ะอันนี้บ่ธรรมดาได้เจตูเพิ่นมาเข้าฝันเจ้าอาวาสเด้ค่ะ
เขาฝันเจ้าอาวาสเลยบอก
แม่นเพิ่นมาเข้าฝันให้สร้างหอให้แน่ว่าซั่น
โอ้ให้สั่งมองอยู่มองเศร้าให้แน่
บาดนี้ก็มีญาติโยมมาถวายหอเพิ่นก็มาเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นมาขอ พรกันเพิ่นก็สำเร็จกันหลายท่านเนาะ
แบบนี้เฮากับมาพา FC เฮาขอพรซะแล้วบัดนี้เนาะ
ค่ะ ให้ FC ขอพรไปนำกันเด้อค่ะเด้อ อธิษฐานเอาแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะสิ่งใดบ่ดีก็ให้หลุดออกไปจากชีวิตของ FC และก็แอดมินเนาะค่ะ ขอให้
ก่อนกับบ่เคยย่างอ้อม
เจอแต่ความดีความงามความสุขความเจริญ
งูหอสไล
ความห่างความมี
มากกับที่ผ้ายางอ้อมเบิ่งนะครับว่า
นะคะ
ต่างๆตามหลังบ้านว่าเพิ่น
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะอันนี้ก็ให้อธิษฐานจิตเอานะคะ
คือ เพิ่นได้เอามาไหวมากอย่างที่นะครับ ของ
ค่ะ
ปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ
หลังจากอธิษฐานจิตแล้วแอดมินจะ ก็มีแนวทางให้ FC นะคะเด้อ
เพิ่นกะเลย จะให้งานเบิ่งออกเบิ่งลูกครับ
แนวทางของเพิ่นในงวดนี้นะคะ ตามที่มีคนมาขอไว้ก่อนหน้านี้คือ 186 136 นะคะ แนวทางเนาะค่ะเนาะ จากหอปู่นาคนะคะ ให้ FC พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักก็จังคอยจัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ 1 สิงหาคม 2564 นะคะ 136 186 นะคะ เข้าสิตัด 2 ตัวก็ได้เด้อค่ะ 13 กับ 8668 เนาะค่ะ 83 นี่ก็ได้ โอ้ เพิ่นเขียนมาแบบนี้กะตีได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ให้ FC ตีซอยกันเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเด้อค่ะเด้อ
งามค่ะพี่น้อง ปู่ดำปู่นาคปู่นาคดำแสนสิริ
ปู่ดำแสนสิริ ค่ะ ปู่นาคดำแสนสิรินะคะ
ปู่นาคนาค
ค่ะเพิ่นสร้างขึ้นมาโดยนิมิตฝันนะคะเด้อ
พี่น้อง FC หลายๆท่านค่ะเบิ่งมีแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเกตูเสียวแนวทางให้เด้อค่ะเด้อ อนุโมทา
136 186 สามารถจับคู่กันได้เด้อค่ะ
สาธุ สาธุสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อเกตูพาพี่พาน้องมาหอดหมองหอดบอนแล้ว นี่เป็นหอโฮงปู่ดำแสนสิริจันทรา นาคราชเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือสำหรับแนวทางของปู่ดำเด้อค่ะ
ค่ะเพิ่นสร้างขึ้นมาได้สวยงามมากเด้อค่ะเด้อ ให้ FC อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ 186 136 นะคะ สามารถตัด 2 ตัวคือ 13 กับ 6886 ได้นะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขให้ FC พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สร้างด้วยนิมิตฝันของพระอาจารย์นะคะ ค่ะ แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาหลายอย่างนะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ
เด้อพี่น้อง FC เขียนไว้เด้อจ้าเด้อพี่จอยหรือว่า FC ทุกๆท่านถ้าเกิด
เดี๋ยวนะครับเนาะเพราะว่า
มักกะ เอาไปจับคู่กันเอาเนาะค่ะเนาะ
186 136 นะคะ
ไปจับคู่กันเอาเด้อค่ะเข้าทุกงวดเด้อค่ะเด้อ
ที่ภาค
นะคะ
ยางอ้อม อ้อม
เข้าทุกงวดค่ะ
คือ หอปู่นาคนะครับแล้วหอปู่นาค แม่ที่นอนเอาไปที่มาเป็นศาลปู่นาคนะครับ ที่เพราะว่าเนี่ย
ค่ะ จดไว้เด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาที่หลังกับมาประท่านจดไว้เด้อค่ะ
ฝากพวกมาอย่างว่าฝาก นะครับนะ
นี่คือหอปู่ดำ
ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ
นะครับ
ค่ะ อันนี้คือแนวทางสำหรับหอปู่นาค
หอปู่นาค
ไปเบิ่ง
นะคะ
ถ้าที่มีโชคลาภนะครับ รับดีๆ พาคน
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะคะ
อันนี้แม่นอีหยังเพิ่นน้อ
ความทุกข์อย่าให้มีเด้อค่ะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ
พาพี่พาน้องมาซองเบิ่งพี่น้อง
ให้ FC พิจารณาก่อนสื่อนะคะ
อันนี้แม่น
186 136 นะคะ FC สามารถจับคู่กันได้เด้อค่ะเด้อหอปู่นาคสร้างขึ้น
อันนี้แม่นหินตัวนี้เพิ่นเอามาจากหม้อง แม่นหินหรือแม่นคือกระดูกแต่เพิ่นพอไหว
ก็คล้ายๆ
มาโดยนิมิตของเจ้าอาวาสเนาะค่ะ
กระดูกช้างเพิ่นว่า
กระดูกช้างบ่ฮะ
คล้ายๆกระดูกช้างแต่บ่ทันได้จักว่าเป็นอิหยัง
ค่ะ
โอ้เป็นคือกระดูกช้างเป็นอันเพิ่นว่ากระดูกช้างคือแต่คืออยู่เด้เพราะว่ามีหูจองกองแกงแกงนั่นเนาะ
ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่เขามาเก่าและเขามาใหม่เนาะค่ะ
เอามาซองตัวเลขนำกันเด้อ
แอดมินพามาชมหอปู่นาคนะคะ
หอปู่นาคค่ะหอ
ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
หอปู่นาค
ค่ะ จดไว้เด้อค่ะ FC จดไว้เด้อค่ะเด้อแอดมินสิได้จบการไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะว่าก็เริ่มมีเสียงเพลงเข้ามาเนาะค่ะ 136186 นะคะ ค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะอันนี้คือแนวทางหอปู่นาคนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ จดไว้เด้อค่ะเด้อ FC สวัสดี FC ทุกๆท่านเด้อจ้า